ผู้การประจวบมอบโล่ประกาศให้ตำรวจปิดคดีได้ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ วันที่ 9 มีนาคม 2568 พันตำรวจเอกไพฑูรย์ พรหมเขียน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า เนื่องด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาคดีสำคัญที่น่าสนใจได้ในเวลาอันรวดเร็ว ทางผู้บังคับบัญชาโดยพลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงได้มอบโล่ใบประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมผู้บริหารภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยสืบเนื่องด้วยเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 20:30 น.เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธมีดแทงนายธัญญาขันภักดีอายุ 59 ปี เสียชีวิตที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นกรุงเทพมหานคร หน้าร้านประจวบเมทัลชีทหมู่ที่ 7 ตำบลบ่อนอก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนคนร้ายได้ขับรถหลบหนีไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและตรวจสอบกล้องวงจรปิดทำการสืบสวนตลอดทั้งคืนจนทราบว่าคนร้ายขับรถบรรทุก 6 ล้อ ยี่ห้อฮีโน่สีขาวติดตั้งตู้ทึบ เลขทะเบียน 675755 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพนักงานขับรถบรรทุกส่งพัสดุของบริษัทชื่อดัง ชื่อนายวิชิตชัยสงวนนามสกุลอายุ 47 ปี อยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานมอบให้พนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลออกหมายจับตามหมายจับศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่จ12 ปี 2568 ลงวันที่ 12 มกราคม 2568 ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ต่อมาวันที่ 12 มกราคม 2568 เวลาประมาณ 16:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้สืบทราบว่านายวิชิตชัยผู้ต้องหากำลังขับรถบรรทุก 6 ล้อ ยี่ห้อฮีโน่สีขาวติดตั้งตู้ทึบ เลขทะเบียน 675755 กรุงเทพมหานคร เดินทางไปส่งของพัสดุที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้ใช้เส้นทางถนนพหลโยธิน ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก จึงได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจังหวัดตาก ให้สกัดจับจนกระทั่งในวันเดียวกันเวลาประมาณ 17:30 น.สามารถทำการจับกุมนายวิชิตชัยผู้ต้องหาได้พร้อมอาวุธมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุได้ที่บริเวณถนนพหลโยธินทางหลวง 3 กิโลเมตรที่ 564-565 ขาขึ้นเหนือ ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก นำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งคดีนี้ใช้เวลาในการสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ภายในเวลา 24 ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ ประกอบด้วย 1 พันตำรวจเอกไพฑูรย์ พรหมเขียน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 2 พันตำรวจโทศักดา จำปาทอง รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 3 พันตำรวจโทธัญญาจิตจารุวงศ์ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 4 พันตำรวจโทหญิงสุภาพรดวงกัญญา สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 500 ตำรวจเอกประสานบุญเจือ รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 600 ตำรวจเอกหญิงรัตนาพรทองจีน รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 700 ตำรวจตรีสุทธิศักดิ์อินทเกต รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 500 ตำรวจตรีเวไนยแช่ม รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 900 ตำรวจตรีบัญชาวงเวียน รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 10 ดาบตำรวจราชานนท์บุญเผื่อ ผู้บังคับหมู่สืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 11 ดาบตำรวจร่มฉัตรอุดมสุข ผู้บังคับหมู่สืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 12 สิบตำรวจโทพงศกรแย้มลังกา ผู้บังคับหมู่ป้องกันสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ 13 สิบตำรวจตรีณัฐวุฒิเพ่งยัง ผู้บังคับหมู่ป้องกันสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์